กลับมา Daily Post ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง Behind the Scene นะครับ เราจะไปพูดคุยกับนักกล้วยเชิญยิ้มนะครับ สวัสดีครับนักกล้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ นักกล้วยเชิญยิ้มครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ ครับนักกล้วยเห็นผมชัดเจนได้ยินนะครับ
ได้ยินครับได้ยินครับอ่าทางคุณเอกได้ยินผมไหม
ได้ยินชัดครับ ก็วันนี้หัวข้อที่ทางทีมงานให้ผมเปิดมาก็คือว่าจะถามนักกล้วยว่าวิธีการซ่อนเงินจากเมียให้แนบเนียนที่สุดคือทำต้องทำยังไงครับ
<chuckles> โอ้โหซ่อนเงินเมียเหรอโอ้ผมผมเคยคิดจะซ่อนเหมือนกันนะเคยอ่าแบบเล่าเล่าเรื่องจริงเลยนะ <chuckles> เคยคิดจะซ่อน
ครับผม
เงินเมียก็ผมเองเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าเยอะๆกางเกงเยอะเสื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ เอ๊ะซ่อนเงินสักหน่อยจะดีไหมก็เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเพราะว่าราวเสื้อเนี่ยเสื้อมันเยอะอ่าเมียคงหาไม่เจอหรอกอะไรเงี้ยนะแต่พอเอาไปใส่กระเป๋าไว้แล้วสักสองวันก็เอ๊ะ กลัวฮะกลัวกลัวเมียมาเจออะไรเงี้ย <chuckles> กลัวกลัวเขามาค้นมาเจอมันกลัวไปสารพัดหมดนะไม่เอาดีกว่าอ่าก็เอาเอาออกมาเหมือนมามาวางไว้ให้ให้เขาเห็นเนี่ยแล้วก็ก็คืนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับโดยปกติแล้วผมเป็นคนไม่พกตังค์อยู่แล้วฮะคือหากินมาได้เท่าไหร่ทำงานมาได้เท่าไหร่ก็โยนให้เมียหมดครับโยนให้ภรรยาหมดอย่างเงี้ย อาจจะคิดจะซ่อนสักนิดนึงก็ยังกลัวอีกเนี่ยครับก็มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
อืม
<chuckles>
ค่ะ ทีนี้น้ากล้วยค่ะ ขออนุญาตสวัสดีหน่อยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเคยดู
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมเคยดูตั้งแต่สมัย
ไอทีวี
อยู่ช่องเก่าไอทีวีครับคุณทรงพร <chuckles>
ไอทีวีค่ะ ค่ะค่ะหนูก็
จำได้ครับผมเป็นแฟนข่าวอยู่สมัยโน้นครับ
เออขอบพระคุณมากค่ะนะกล้วย คือว่า เออนอกจากประเด็นที่คุณเอกถามนะคะ เรื่องของการซ่อนเงินภรรยาเนี่ยนะคะ จะทำยังไง แต่ดูเหมือนว่านักกล้วยก็บอกว่าทุกบาททุกสตางค์ให้ภรรยาหมดนะคะ
ที่ครับครับ
ทีนี้ ค่ะ ที่อยากจะในสูตรของเชิญยิ้มเนี่ย คืออยากให้นักกล้วยเล่าความเป็นมาของเชิญยิ้มคร่าวๆได้ไหมคะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักละ แต่อย่างรุ่นหนูเนี่ย หนูขอเรียกหนูแล้วละกัน เพราะว่า
ครับครับ
หนูจะโตมากับน้ากล้วยน้าเป็ด
พี่โน้ต
เอ่อน้าค่อมน้าโย่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าครับครับ
เออค่ะ ในในในตอนนั้นอืม
แล้วแล้วคุณคุณคุณสจีนักข่าวรู้จักกันไหมครับ
อ๋อรู้จักค่ะ รู้จักค่ะ ตอนนี้คุณสจีไปอยู่ช่องเจ็ดค่ะ
สจีวงศ์อำไพ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกับผมเป็นเพื่อนบ้านกัน
รู้จัก อ๋อ ค่ะ
<chuckles> ครับครับครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้มันความ ความ ความเป็นมาของเชิญยิ้มเนี่ย มาถึงปัจจุบันเนี่ย คือแต่ก่อนมันก็เป็นตลกคาเฟเป็นอะไรอะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ยุคใหม่อะมันสู่ออนไลน์มากขึ้นเนี่ย
ครับ
อย่างน้าค่อม น้า ขออภัยค่ะ น้ากล้วยนี่ปรับตัวยังไงสำหรับในการ เอ่อ งานแสดงในทุกวันนี้
คืองานแสดงก็ก็น้อยลงอะนะครับน้อยลงอะแต่ผมจะแสดงละครอ่าซะเป็นส่วนใหญ่หลังจากที่คาเฟ่มันเลิกลาไปแล้วอะนะอ่าก็เข้ามาในจอทีวีสมัยก่อนมันก็จะมีละครซิทคอมมั่งมีละครยาวบ้างอ่าช่องสามก็สร้างช่องเจ็ดก็สร้างบางทีช่องเก้าก็มีละครช่องห้ามีละครแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเพิ่มอย่างช่อง ช่องวันมาเนาะจะอีกหลายๆช่องอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ๆ
เอ่อช่องวันก็สร้างละครบ่อยปัจจุบันช่องอื่นๆก็ก็สร้างบ้างแต่ผมใหญ่เออผมส่วนใหญ่จะเล่นที่ช่องวันครับช่องวัน
ครับ
ค่ะ
เพราะผมผมเล่นละครซิทคอมกับคุณบอยมาอ่าตั้งสิบห้าปีเรื่องเฮงเฮงเฮงอะนะครับ
อือฮึ
มันก็เลยมันก็เลยมีความอ่าเหมือนเหมือนเหมือนมีความผูกพันกันนะครับกับทีมงานอะไรต่างๆก็ยังพอมีละครอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คือ คือรายได้หลักส่วนหนึ่ง ก็คือเรื่องของการแสดงละคร เอ๊ย แสดงซิตคอม ใช่ไหมคะ ตอนนี้ ณเวลานี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ
ซิทคอมก็ไม่มีแล้วตอนนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ว่าถ้าหากว่าอ่าปรับตัวจริงๆเลยนะปัจจุบันเนี่ยผมก็หันมาทำงานอ่ากับเพื่อนเพื่อนที่เปิดบริษัทอ่าจัดส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนที่เป็นเจ้าของโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเราก็เอาเอาอ่าประกาศอ่าหาคนมา
อืม อืม
อ่าเพื่อที่จะไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลอย่างนี้ครับก็ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตาม
อืมค่ะ
ครับ
กฎหมายนะ
ค่ะ
แล้วแล้ว
ครับ
ก็แสดงว่าน้ากล้วยนี่ปรับตัวเองเยอะเลย
แล้วลูกชิ้นหมูอัมพวายังอยู่ไหมครับ
เยอะครับเยอะเยอะเพราะว่ามันเหมือนไปอีกอ่าไปอีกอาชีพหนึ่งเลยอะนะไปอาชีพหนึ่งเลยซึ่งเราก็ไม่เคยทำหรอกแต่ว่าเพื่อนเขาทำอยู่ก็มันก็เรื่องที่ดีที่เราช่วยส่งเสริมให้คนไทยน้องๆลูกๆหลานๆคนไทยเนี่ยได้ไปทำงานต่างประเทศก็ก็ส่งไปเยอะแล้วครับส่งไปเยอะ
อืม อืม
ขอขอขอถามเพิ่มเรื่องลูกชิ้นหมูอัมพวายังอยู่ไหมครับน้ากล้วยครับ
ค่ะ
ลูกชิ้นหมูนี่จริงๆผมเลิกทำไปตั้งสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าข่าวมันจะตีขึ้นบางทีใครก็ไม่รู้ไปหยิบเอาเอามาเล่นข่าวอยู่เรื่อยก็ก็เข้าใจได้นะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำมาสิบกว่าปีเพราะอะไรเพราะเพราะน้องที่ทำหุ้นกันเนี่ยอ่าก็กับมันเลิกลากันไปอ่ะเนาะเลิกลากันมาหมายถึงอ่าเขาไปเปลี่ยนอาชีพอื่นจริงๆผมก็ไม่ได้มีเวลาดูแล
อืม
อ่าก็เหมือนว่าตกลงกันว่าให้ให้น้องหุ้นส่วนน่ะเป็นผู้ดูแลเราเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แต่ว่าเมื่อเขาเลิกไปเราเองไม่มีเวลาไปดูแลก็เลยเลยต้องเลิกครับ
ค่ะ ฟังจากน้ากล้วยเนี่ย แค่เวลาสั้นๆเนี่ย เห็นเลยว่าน้ากล้วยปรับตัวเยอะมาก จากยุครุ่งเรืองของตลกคาเฟ่ ยุครุ่งเรืองของทีวีภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยน้ากล้วยนี่ก็เป็นนักแสดงตลกระดับต้นๆ
ครับ
ชื่อเสียงรายได้สูงมาก แต่ชีวิตก็มาพลิกผันสูญเสียเป็นหนี้เป็นสินเกือบไม่มีบ้านไม่มีเงิน จุดต่ำสุดตัวอยู่ตรงไหน
อืม
และจุดกลับใจคืออะไรคะ
คือจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ มัน มันไม่ได้เป็นอย่างข่าวที่บอกว่าไม่มีบ้านไม่มี เงิน ไม่ใช่นะ บ้านยังมีอยู่ครับ
อืม
อ่าเงิน เงินนี่มันก็มีบ้างไม่มีบ้างอะ ตาม ตาม อ่า อ่า ตามสภาพของเศรษฐกิจด้วย แล้วก็คือศิลปินเนี่ยนักแสดงจริง ๆ แล้วเราก็จะต้องบอกว่าเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นอะนะ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไร
อืม
เมื่อ เมื่อบางทีเนี่ย อ่า สภาวะเศรษฐกิจต่าง ๆ มันเปลี่ยนแปลงอย่างปี สี่สิบ อย่างงี้เกิด เอ่อ เงินบาทลอยตัวนะฮะ มัน มันก็แย่นะ
ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ศิลปินอย่างเดียว คนที่ร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ยก็ยังกลับกลายเป็นหนี้เป็นสิน บางคนฆ่าตัวตายก็มีอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราก็ใช้ อ่า ใช้ความเป็นศิลปินที่เรา เราไม่ได้มองอะไรรุนแรงขนาดนี้ เรามองสภาวะที่เราจะต้องเผชิญด้วย ด้วยอารมณ์ที่ดี ช่วย ด้วยอารมณ์ที่ต่อสู้อย่างเงี้ย เราก็ เราก็ไม่ได้คิดได้เครียดอะไรตรงนั้นนะครับ ก็อยู่ได้ครับ อยู่ได้ เพราะทุกวันนี้ก็อยู่ได้ครับ
อืม
ผมอะไรอะไรเป็นตัวตัว
คือคือความเป็นนักแสดงตลกเนี่ย
ครับ
คือมัน มัน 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 คือต้องสร้างความสุขให้กับผู้ชมใช่ไหมคะ ตัวของน้ากล้วยเองเนี่ยมีวิธีสร้างความสุขให้กับตัวเองยังไง ในเวลาที่เราต้องเผชิญกับสภาวะอย่างเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน
ผมใช้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผมก็ ผมก็ต้อง ก็ต้องสู้ เราต้องสู้ เราต้องกลับมาให้ได้ เราต้องสลัดความทุกข์ยากทิ้งไป แล้วก็เราต้องเข้มแข็ง หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ ตลอดนะครับ บางทีอาจจะ หนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่งถึงสามสิบ อะไรก็แล้วแต่นะ พยายามสู้อะ ต้องสู้อะ เรา เรา เราเกิดมาเป็นนักสู้
อืม
เพราะ เพราะจริงๆเราก็ต้องบอกว่าผมก็ต้องอดทนกว่าจะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินที่คนรู้จัก แล้วก็เราก็สู้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ สิบ ขวบนะครับ คือจริงๆผมเป็นศิลปินตั้งแต่อายุ
อืม
สิบ ขวบ เพราะว่าที่บ้านน่ะ
อืม
เป็นลิเก คุณพ่อ
ลิเก
ค่ะ
เป็น อ่า เป็นหัวหน้าคณะลิเกนะครับ แกก็จับ อ่า ผมฝึกลิเกตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ก็ไม่ได้เรียนหนังสือเลย จริงๆเนี่ยอยากจะเป็นครูนะ ตอนเด็กๆเนี่ยอยากจะเป็นครู อยากจะเรียนหนังสือ อ่า รับราชการอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณพ่อเป็นลิเกแกก็จับเล่นลิเกมาตั้งแต่สิบขวบ ก็ไม่ได้เรียนเลยตอนนั้นนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกับนายโย่งเนี่ยแล้วน้าพวงก็เป็น
อืมก็คือสิบขวบเข้าวงการเลย
ใช่ครับ นายโย่งเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตั้งอายุสิบกว่า สิบกว่าปีเนี่ย เราก็เล่นลิเกร่วมกันนะ น้าพวงเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องไปอีก สี่ห้า ปี ก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กครับ ส่วนเท่งเท่งกับไอ้ส้มเนี่ยเขาก็อยู่บ้านอีก
ครับ
เอ่อตรงข้ามกับที่ต่างจังหวัดอะนะหมายหมายถึงบ้านอะอยู่คนละฝั่งถนน แต่ไม่รู้จักกันตอนนั้นอะตอนเด็กเพราะว่าอายุมันห่างกันอายุอายุห่างกันครับ
อืม ค่ะ
ครับ ผมขอเรียนถามน้ากล้วยเพิ่มเติมครับอ่าแต่ว่าผมดูข่าวน้ากล้วยก็คือน้ากล้วยเนี่ยมาดันตัวเองให้จบโทได้ตอนที่อายุห้าสิบอะไรเป็นแรงบันดาลใจตอนตรงนั้นครับ
อ๋อใช่ครับผมมาเรียนหนังสือตอนอ่า ตอนอายุห้าสิบอ่ะอย่างอย่างอย่างที่เข้าใจนะเออก็ได้ได้ได้ปริญญาโทอะนะจริงๆผมเป็นคนชอบเรียนอยากเรียนแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เรียน ตอนมามีชื่อเสียงในวงการตลกยิ่งไม่มีเวลาใหญ่เลยนะครับเวลาจะนอนยังไม่มีเลย แต่พองานมาเริ่มซาซาเอ๊ะเราไปเรียนสักหน่อยเนี่ยตอนนั้นผมทำอ่าทำร้านอาหารทำร้านอาหารแล้ว ก็ให้แม่บ้านเขาดูแลนะครับก็แม่บ้านเขาก็จะมีพี่มีน้องอะไรก็มาดูแลกันผมก็มีเวลาก็เลยมาเรียนหนังสือ นะตอนแรกว่าจะเรียนสักปตรีให้มันมีใบปริญญาติด หนังสือเป็นความภูมิใจซะหน่อย แรงบันดาลใจคือเป็นคนอยาก ให้ตัวเองมีปริญญา อยากเป็นอ่าแรงบันดาลใจให้ใครก็แล้วแต่ที่ขี้เกียจเรียนหรือไม่อยากเรียนอย่างเงี้ยนะครับ แม้กระทั่งลูกตัวเองบางทีเขาเกเกเราก็เอ้อ พ่อเรียนให้ดูก็ได้วะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ จนได้ปริญญาโทก็โอเคฮะผมน้ำตา
อืม
ผมร้องไห้เลยนะผมวันผมรับปริญญาร้องไห้เพราะว่า มันเป็นความปลาบปลื้มที่โอ้ในชีวิตเราไขว่คว้ามาตั้งแต่เด็กเราทำไม่ได้สักที แต่พอวัยจะห้าสิบแล้วเรามีปริญญาเนี่ยโอ้โห มันน้ำตาแห่งความดีใจมันไหล อ่า
อ่าฟังแล้วก็
อันอันนี้อ่ะ
คิดนึกถึงคำพูดว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะนะนะ
ครับครับ
นะกล้วย
ครับผม
ค่ะ
ก็
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่ที่อยากเรียนน่ะไปเรียนเถอะ เรียนแล้วได้เพื่อนได้ฝูงได้ความรู้มาประกอบวิชาชีพของเราเองนะครับ เรียนแล้วเรามีความภาคภูมิใจเรียนแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีของ เด็กที่เกเรไม่อยากเรียนอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะฮะเราเราจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมอย่างนี้ครับผมผมก็คิดประมาณอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ เมื่อสักครู่นะกล้วยพูดถึงนายโย่งนะคะแล้วก็พูดถึงใครนะคะอีกคนหนึ่งเอ๊ะแล้วน้าเป็ดล่ะคะน้าเป็ดเป็นไงน้าเป็ดตอนนี้
ครับ ณ ณพวง อ๋อก็พี่เป็ดเขาก็ ยังเกาะกลุ่มกับทีมก่อนบ่ายคลายเครียดอยู่ยังมีรายการอยู่ทางช่องพิตาปัญญาเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พี่เป็ดก็ไปเปิดบูธขายของตามห้างดังๆไปต่างจังหวัดมั่งกรุงเทพมั่งก็สลับสับเปลี่ยนกันไป
อืม ค่ะ
แกก็เคยมาชวนผมว่าเอ้ยเองทำอ่าสินค้าอะไรมั่งเดี๋ยวมาขายกับพี่มาแล้วก็ อ่าไปด้วยกันเนี่ยอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำสินค้าผมก็เลยไม่ได้ไปกับแกนะครับ
อืมอืมอืม
พี่เป็ดก็สบายสบายอยู่ฮะ พี่โน้ตแกก็
ค่ะค่ะ
ครับ
ยังมีรายการทีวีเป็นอ่า theater comment เอ่อ commentator commentator อยู่เนาะอ่าอ่าฮะครับครับ
Commentator อืม ค่ะ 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 แต่ตอนนี้น้ากล้วยหลักๆเลยก็คือเรื่องของการส่งแรงงานไปต่างประเทศคืออิสราเอลอันนี้คืองานหลักของน้ากล้วยตอนนี้เลย
อืม ครับครับแล้วก็
ค่ะ
มีละครมีละครอยู่ฮะละครช่องวันอ่าก็มีเรื่อยๆฮะ
อืม ละครช่องวัน
มีเรื่อยๆแต่ไม่ที
ค่ะค่ะ
ไม่ทีอย่างสมัยก่อนผมเป็นคนชอบแสดงละคร
ค่ะ อืม
ผมผมขอถามน้ากล้วยเพิ่มได้ไหมถึงเห็นข่าวล่าสุดคือการสมัครสวเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยน้ากล้วยก็สมัครด้วยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทางศิลปินใช่ไหมครับให้น้ากล้วยอธิบายตรงนี้ให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงครับเชิญเลยครับ
ที่จริงก่อนหน้านั้นผมก็เป็นอ่าผู้สมัครสสนะพรรคดังๆพรรคสองพรรคนะแล้วก่อนหน้าที่จะสมัครสสเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาหนึ่งสมัยเนาะจริงชอบการเมืองก็ชอบนะ <laughs> มันมันชอบหลายอย่างไปหมดคือ คิดว่าเราเนี่ยเราก็สามารถทำอ่าประโยชน์ให้กับประเทศชาติและกับสังคมได้ เราก็อยากเข้าไปทำนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนจะให้โอกาสมากน้อยแค่ไหนนี่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ได้ได้ทำงานมามาพอประมาณนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็สมัครสว ผมก็ได้เข้ามารอบสุดท้ายที่ที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับมามาแบบ one man show เลยแบบมาแบบจากจังหวัดอุตรดิตถ์ก็น่าจะมาเป็นเป็นที่หนึ่งหรืออะไรเนี่ยนะผมถ้าถ้าถ้าผมจำได้นะก็เข้ามา
อื ม
ในกรุงเทพในรอบเช้าก็ก็มาตกรอบเช้านะครับมาตกรอบเช้า ก็ ขาดไปคะแนนเดียวครับ อันนี้อันนี้อันนี้สวเขาเรียกเออเขาเลือกกันเองอะเนาะเขาเลือกกันเองก็
อืม ค่ะค่ะค่ะ
เรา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 ไม่ได้จับมือใครเลยไงฮะมาหาเอาดาบหน้า <laughs>
ก็คือเรียกว่าสวดีเด่นดังของกทมเนี่ยตกหมดนะคะคุณดำรงเอ๊ะไม่ใช่คุณดำรงหลงป่ะเออไม่ใช่คุณคุณจักรพันธ์ยมจินดาไม่ได้แต่แกเสียไปแล้วคุณตะนารากรติยายนก็ไม่ได้นะคะก็ใช่อืม
อ่าใช่ ใช่ใช่ ครับ เยอะเยอะเยอะฮะอ่าเยอะ
ค่ะ คนในวงการเยอะที่ไม่ได้ อืม
ใช่ครับใช่ครับแม้กระทั่งท่านอดีตนายกยังไม่ได้ฮะอดีตนายก
ค่ะ เออคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนาะยังไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้เลยครับ
ผมผมมาคันในจิตใจ
แล้วนักนักกล้วยยังมีความสนใจการเมืองอยู่ไหมคะตอนเนี้ย การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเนี่ยค่ะ
<laughs> สนใจ สนใจครับสนใจแต่ว่าผมก็มันห้าสิบห้าสิบนะตอนแรกนะแต่เพราะว่าผมอายุเริ่มมากขึ้นเอ๊ะเราจะไปเดินไหวไหมอะไรไหมแต่ว่า เอ่อเราก็ ออกกำลังกายอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้พอมัน เอาเข้าจริงเอ๊ะเอาอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่าไหมอะไรเงี้ยก็ เผอิญมีน้อง เป็นนักข่าว อ่าอยู่ช่องเนชั่นน่ะนะคุณภาสพลโตหอมบุตรอ่ะ
อื ม อืม
ก็มาแนะนำผมว่าเนี่ยมีพรรคการเมืองเขากำลังหาผู้สมัครนะกล้วยลองไปคุยกันไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะไปครับไป
ครับ
ก็เป็นพรรคปวงชนไทยนะครับ
อืม
ของคุณอาร์ตเอกสิทธิ์ข่าวว่าคุณอาร์ตจะมา
ครับ
อืม
สัมภาษณ์พรุ่งนี้ใช่ไหมครับทางช่อง
อืม
ครับ
อ๋อ เป็นพรรคปวงชนไทยเหรอคะ ค่ะ
ปวงชนไทยครับ
อืม อืมอือ
ผมผมชอบอยู่กับพรรค
ๆ
อ๋อ
อยู่กับพรรคใหม่เพื่อเพื่อที่เหมือนเราจะมีเป็นฟันเฟืองสักตัวหนึ่งให้พรรคได้เกิดเราก็จะมีความภูมิใจนะครับ และมันเหมือนเรารักกันนะเนาะมัน
อ๋อนัก
มันเหมือนเหมือนเราเกิดด้วยกันอ่ะครับแล้วมันก็จะ
ครับ น้ากล้วยลง
น้ากล้วยลง
รักกัน
บัญชีรายชื่อใช่ไหมครับ
พื้นที่ไหนคะ
ลงบัญชีรายชื่อ
อ๋อเป็นบัญชีราย
บัญชีราย
ใช่ไหมครับ
ชื่อเหรอคะ
ชื่อครับบัญชีรายชื่อครับค่ะผมก็ผมก็บอกหัวหน้าแกว่าผมขออยู่ส่วนกลางแล้วกันผมจะได้ไปช่วยหาเสียงหรือเดินหาเสียงให้กับอ่าลูกๆหลานๆที่เขาสมัครเขตที่เขายังเป็นหนุ่มเป็นแน่นเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยเขาจะได้
อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ อืม
อ่าเขาเขายังอายุยังน้อยเขาก็จะได้เดินของเขาไปไอ้เราเนี่ยเดินมั่งหยุดมั่งก็ ก็ยังได้ใช่ไหมเพราะอยู่บัญชีรายชื่ออะครับอ่า
อ๋อ เพราะว่าพรรคนี้เคยชื่อเป็นพลังปวงชนไทย
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนเป็นพรรคปวงชนไทยใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องครับถูกชุกพรรคนี้เป็นพรรคที่เคยมีสสมาประมาณคนหนึ่งมั้ง
อืม
ที่ที่ สักสองสมัยที่แล้วอะนะอ่าก็ตอนนั้นที่เป็นกฎหมายเก่าที่บอกว่าถ้าได้คะแนนห้าหมื่นก็จะได้หนึ่งสสนะตอนนั้นอ่ะเขา
อือฮึ
ครับ
เขาได้
ค่ะ
เข้ามาหนึ่งหนึ่งสสครับปฏิริษีนะครับ
อืม ๆ
อ่า
อือฮึ
ทีนี้คุณอาร์ตท่านก็หัวหน้าพรรคกันนะท่านก็ไป
ค่ะ
ไม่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 อันนี้ผมอ่าข้อมูลเนี่ยผมอาจจะอ่าไม่ค่อยได้ทราบคือหมายถึงว่าคุณอาร์ตอะไปเอาพรรคมามามาเปลี่ยนชื่อใหม่ตัดชื่อข้างหน้าออกก็เหลือแค่ปวงชนไทยนะครับก็เป็นปวงชนไทยที่
ครับ ครับก็ผมดูล่าสุด มีคุณเอ ไมค์ทองคำด้วยใช่ไหมครับ
คุณเอผมชวนไปเองนะครับแล้วสุดท้ายคุณเอก็บอกว่าผมยังไม่พร้อมผมขอถอนตัว
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้มานะ อย่างอย่างน้องน้องพัสพลคุณพัสพลก็น่าจะไปอีกภาคหนึ่งไปแล้วนะครับ
อือฮึ อืม อืม
อ่าอ่า
น้ากล้วยมีตั้งความหวังไว้มากน้อยแค่ไหนสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้คะ เพราะว่ามันก็สู้กันเยอะนะ บ้านใหญ่เขาก็มีกระสุนกระแส แล้วก็มีหลายอย่างอะที่เป็นปัจจัยอะค่ะ แล้วโดยเฉพาะพรรคเล็กมันก็แจ้งเกิดยากเหมือนกัน เพราะว่าพรรคเล็กก็เยอะนะคะรอบเนี้ย
เยอะเยอะครับเยอะเยอะเอ่อทางพรรคก็ไม่ได้คาดหวังมากมายจะถล่มทลายหรืออะไรขนาดนั้นแค่ขอแค่ สักสิบสส ก็พอแล้วนะครับเป็นความหวังของทาง กรรมการบริหารพรรคว่าเราแจ้งเกิดสสสักสิบคนทั้งเขตหรือปฏิริษีอะไรก็เราก็พอแล้วนะครับในสมัยแรกถ้าเป็นไปได้นะครับ
อืม
อ่าถ้ามันได้สักห้าคนผมว่ามันก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรสูงนะครับเราก็เหมือนได้แจ้งเกิดแหละ
ค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวนะกล้วยตอนนี้ตอนอันนี้อายุหกสิบเก้าปีแล้วเนี่ยอ่า
อ๋อผมอืมครับ
ครับ
อ่าแรงบันดาลใจทางการเมืองคืออะไรแล้วถ้าได้เข้าสภาจะทำอะไรให้คะสำหรับ ตัวนะกล้วย
เออแรงบันดาลใจคือผมว่าผมเออเราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ก็มีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็มีอ่าอ่า มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาดูแลประเทศชาติได้เหมือนกันนะครับ ในฐานะที่เราเป็นศิลปินเราก็อยากเข้าไปเป็นตัวแทนของศิลปินบ้าง อ่าแต่ว่า อ่าในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆอ่ะผมผมเรียนจบการ โฆษณาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวมาด้วยอะไรตอนนั้นอ่ะนะก็อยากเอออยากเข้าไป อ่าทำงานที่เราถนัดหรือแม้งั้นก็เข้าไปดูแลเรื่อง ศิลปวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็มันมันก็ มันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ด้วยเนาะอืม
อืม
ก็ก็อยากไปทำตรงนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะ
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสได้มากน้อยแค่ไหนก็ อยู่ที่ประชาชน
อ่านักกล้วยอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือประชาชนที่เตรียมตัวอาจจะเพิ่งรู้ว่านักกล้วยเปิดตัวกับพรรคปวงชนไทยด้วยครั้งนี้เชิญเลยครับ
คือผมว่าท่านหัวหน้าพรรคท่าน มีประสบการณ์ในการ บริหาร ธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวท่านนะนะคุณอาร์ต เอกสิทธิ์นะครับคือแกเป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมปลวกแดง เป็นเจ้าของ บริษัทค้าเหล็กรายใหญ่ของประเทศไทยบริษัทสยามสตีลนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆธุรกิจที่ที่แกทำอยู่นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยแกก็อยากเข้ามา
อืม
ดูแลบ้านเมืองนะครับ จริงๆคุณอาร์ต ก็เล่นการเมืองมานานนะเล่นการเมืองมานานอยู่กับลุงป้อมมาสองสมัยแกก็เป็นสสปฏิริษีอยู่นะมาสองสองสมัยนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ถึงถึงถึงวันนี้คุณพ่อของคุณอาร์ตก็บอกว่าเออถ้ายังไงก็ตั้ง พรรคเองไปเลยนะครับเพื่อจะได้ทำงานให้บ้านให้เมือง ได้ตามความที่ท่านต้องการอะไรอย่างนี้ครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ ที่อาจจะเบื่อของเก่าอ่าของเก่า มันอยู่มานานแล้ว บ้านเมืองก็อยู่เท่าเดิมอ่าแล้วแต่มุมมองของคนนะอันนี้อันนี้อันนี้ผม
อืม
ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะก็ลองอยากจะเปลี่ยนของใหม่ดูมั่งเราก็ฝาก ปวงชนไทยให้พิจารณานะครับนโยบายดีนะครับ อ่า หัวหน้าพรรคมีแนวคิดที่ดีนะครับสโลเอ่อเขาเรียกว่าอ่า นโยบายของพรรคก็ก็ดีนะครับ
ครับ สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ
ส อ่าใช่ครับสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ มันต้องมาขยายความเนี่ยสร้างคนก็สร้างคนหมายถึงส่งเสริมให้คนเนี่ย อ่าเป็นคนที่ อ่ามีความรู้ความสามารถนะครับสร้างงานก็สร้างงานรองรับ สร้างอาชีพก็ หาอาชีพที่เหมาะกับ อ่าคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยอะละนโยบายดีๆอย่างเช่น อ่า แรงงานนอกระบบอย่างเงี้ยที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในประกันสังคมนะอันนี้ก็ดีครับ อ่าก็จะพยายามเอาเข้ามาอยู่ในในในระบบซะนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆจะได้มี อ่า เขาเรียกมีประกันสังคมเข้าไปดูแลอย่างนี้ครับอันนี้อันนี้ก็ดีนะครับ
อืม
ได้ครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณนักกล้วยมากนะครับอ่ะมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่ง พรุ่ง
มีมีพรุ่งนี้มีอะไรเหรอฮะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หัวหน้าแกจะมาขยายความนะครับ
อ่ะครับ
ค่ะ
อ่าในในเรื่องนโยบายนะครับ
ได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณนักกล้วยมากนะครับที่มาออกรายการกับเราในช่วง
ค่ะ ค่ะ
Behind the Scenes ของ Daily Post ขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีครับนักกล้วยครับ
สวัสดีครับ
สขอบคุณค่ะ น้ากล้วยคะ สวัสดีค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือ Daily Post ในช่วง Behind the Scene ในวันนี้นะครับคุณตวงพรและผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ